ก็กราบสวัสดีครับ วันนี้วันที่ 29 ธันวาคม 2563 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้า โปรดกระหม่อมให้พลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี เป็นผู้แทนพระองค์ ภายในพิธีปิดหลักสูตรและมอบประกาศนียบัตร พร้อมเครื่องหมายหลักสูตรจิตอาสา 904 แก่ผู้สำเร็จการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา 904 หลักสูตรประจำ รุ่นที่ 5/63 เป็นเบ้าเป็นแม่พิมพ์ ณ โรงยิมเนเซียมโรงเรียนจิต อาสาพระราชทาน เขตพญาไทกรุงเทพมหานคร โดยมีพลเอกศิวะ พระมรทัต รองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการ ใหญ่จิตอาสาพระราชทาน และผู้บัญชาการกองกำลังจิตอาสาพระราชทาน พลตรีจักรชัยศรีคชา ผู้ช่วยผู้บัญชาการจิตอาสาพระราชทานให้การต้อนรับ